มาพวกเรามาร้องเพลง บรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ มาพวกเราขึ้นบันได ขึ้นไปหยิบดาวนั้นของตัวเองดาวนั้นอยู่ไหน อยู่ที่บ้านของคนเก่ง เก่งอะไรและตัวเอง ลองมาเป็นเพลงได้ไหม ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจะมือไปหยิบดาวดวงนั้นที่บ้านคิตามุระ ที่บ้านคิตามุระ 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 ดาวนั้นอยู่ไหน ก็อยู่ที่บ้านของคนเก่ง เก่งอะไรและตัวเอง ร้องมาเป็นเพลงได้ไหม ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารักผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจะมือไปหยิบดาวดวงนั้นเก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ
ใครระบาย
เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจะมือไปหยิบดาวดวงนั้นที่บ้านคิตามุระ
ระบายแบบไหนคะ โอ้โห ตัวอะไรคะ
ที่บ้านคิตามุระ
พาสต้า
ที่บ้านคิตามุระ ที่บ้านคิตามุระ มาพวกเรามาร้องเพล
ไม่รถคันนี้ของกู
ง บรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ
ไม่
มีอะไรให้แม่ไหม
มาพวกเราขึ้นบันได
ขอดูหน่อย
ของหนูเป็นเครื่องบินแบบนี้นี่ไง
มีชื่อเขียนเลย ค่ะ ไม่รู้หรอกว่ามาเนี่ย
คนเก่ง เก่งอะไรและตัวเอง ลองมาเป็นเพลงได้ไหม ก็เก่งที่ฉัน